สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทั้งเอ่อเมืองนอกเมืองนาเนาะจ้าพี่น้อง ป้ายาก็มาอีกแล้วล่ะมื้อนี้ มื้อนี้สิมากินมักเชอรี่ สิมาคุยกับพี่น้องนำจ้าพี่น้อง มีบักม่วงจ้ะบักม่วงหอมหอมบักม่วงแขกอินเดียคือสิแม่น หอม แต่ว่าก็บ่แซ่บเท่าบักม่วงอั่นน้ำดอกไม้บ้านเราดอกจ้า เรื่อง มันใหญ่ๆ พี่น้องป้ายาคือซับสไครต์ให้อั่นหมู่บ่ได้หือ มันเป็นนำอิหยังหือพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาหาป้ายาอย่าฟ้าวเครียดอย่าฟ้าวขมเด้อพี่จ้าพี่น้อง อันผู้ใดเข้ามาแล้วเพื่อนใหม่ที่เข้ามาป้ายาทันซับอันบ่ทันซับสไครต์ให้ อย่าฟ้าวเครียดฟ้าวขมเด้อจ้า มีอันวิดีโอหนึ่งอันที่ป้ายากิน เค เอฟ ซี อั่น ป้ายาบ่ทันได้ตอบคอมเมนต์บางคน อันเพื่อนใหม่เข้ามาป้ายาซับสไครต์ให้บ่ได้พี่น้องก็ป้ายาก็เลยบ่ทันได้ซับเด้อจ้าเด้อป้ายาก็เลยบ่ทันได้ตอบจ้า อย่าฟ้าวเครียดอย่าฟ้าวอันอันนั้นเด้อจ้าเด้ออย่าฟ้าวหนีจากกันเด้อจ้า อยู่นำกันไปโดนๆพี่น้องอย่าฟ้าวหนีจากกันมื้อนี้สิมากินบักเชอรี่พี่น้อง มากินเบิ่งมันสิแซ่บปานใด <laughs> ก็แซ่บส่ำบักเชอรี่เนาะจ้าเนาะ อืมหวาน บักม่วงแขก หอมหอมตาหวานดีตาหวานดีพี่น้องสิซิมให้เบิ่ง เป็นตาเฮ็ดอั่น ข้าวเหนียวบักม่วงมูนใส่ยังว่าพี่น้องมูนข้าวเหนียวใส่คือสิแซ่บ หอมหอมพี่น้อง จ้ามึง อืม หวานแซ่บคือม่วงน้ำดอกไม้บ้านเราล่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นน้ำดอกไม้เด้อจ้ะ บักม่วงอิหยังหึ อืม หวาน เว้าก็บ่มีสคงสคริปต์ดอกจ้าพี่น้อง อยากมาเว้านำพี่น้องย้านพี่น้องหนีจากก่อนผู้เพิ่นเข้ามาใหม่บ่ทันได้ซับสไครต์ให้นะจ้า ก็เลยอยากมาเว้าผู้ใดเห็นก็คอมเมนต์บอกป้ายาแหน่เด้อจ้าผู้ใด เห็นป้ายาก็ได้ คอมเมนต์บอกแหน่ว่ามันเป็นนำอิหยังมัน เขาเจ้าบอกอั่นพี่ยูบอกว่า คุณซับสไครต์หลายโพดว่าซั่นว่า มันก็เลยบ่อนุญาตแหมจ้า ระบบเขาบ่ให้แหมพี่น้อง ผู้ใหญ่ผู้ใดเข้ามาก็อย่าฟ้าว อันนี้จากป้ายาก่อนนะจ้าเด้อ จักสองสามมื้อห้าม ห้าเขาอนุมัติให้ ห้าได้เฮ็ดได้นะจ้ะ มื้อสองมื้อสามมื้อไปจั่งซี้นะจ้ะ อือหือ มันก็หวานหวาน หวานอมเปรี้ยว มีลูกพรุนจ้ะพี่น้อง ลูกพลัม ว่าฮะเอาหมักพุ้นบ่ ลูกอิหยังล่ะ อืม หวานดีดีบักเชอรี่พี่น้อง อันนี้ อันนี้หวานอมเปรี้ยว อันนี้หวาน ม่วง อืม แบบ จั่งซั้นล่ะจ้าพี่น้อง เขามาทักทายซื่อดอกจ้า เฮ็ดจั่งใดสิไลฟ์สดนำเพิ่นได้ซั้นดอกพี่น้อง เว้าก็บ่เก่งติดๆขัดๆจ้า อยากไลฟ์สดคือหมู่เพิ่นอยู่พี่น้อง หมู่เพิ่นละพากันไลฟ์สด อยากขึ้นเวทีนำหมู่อยู่จ้า แต่ว่าคือสิบ่กล้า เดี๋ยวเบิ่งก่อน บ่กล้าพี่น้อง ฝากเนื้อฝากตัวเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ได้ขึ้นก็เข้ามาหาป้ายาแหน่จ้า ป้ายาก็ไปฮอดไปถึงสู่ผู้สู่คนล่ะจ้า ผู้ใดเข้ามาแล้วป้ายาบ่ทันได้ซับสไครบ์ให้ อย่าฟ้าวเครียดเด้อจ้าเด้อ ผิวบ่ทันได้ให้ ระบบเขาบ่ให้พี่น้องกดบ่ได้ บ่ทันได้ บ่ทันได้ตอบคอมเมนต์นั่นคือป้ายาที่เขาไปหาทีหลังนะจ้า หามันซับได้แล้วนะ จักเว้าบ่ได้เด้ เว้าได้รึเว้าบ่ได้เด้น่ะพี่น้อง เว้าจั่งซี้ก็ได้เนาะ แต่ก็อยากมาเว้าสู่กันฟังจ้ะ ลองเบิ่งเนาะ จ้า จั่งซั้นล่ะจ้าพี่น้อง ป้ายาก็สิไปก่อนบัดทีนี้ บักเชอรี่ก็แซ่บๆแต่ว่าคือสิกินบ่หมดแหมจ้ะ อยากมาเว้านำพี่น้องซื่อๆเนาะจ้ะเนาะ เอาจั่งซั้นล่ะจ้า สวัสดีจ้า